ถึงโค้งแล้ว
ตัวลงแรงลงแล้วเต็มตัวเต็มตัวแม็กน้ำเบสก่อนแม็กน้ำเบส
แรงทับกันแล้วพี่
พร้อมนะดันมาดันมาดันมา ดันทับเลยดันทับเลย
แกะมาตี
ไปซ้ายก่อนไปซ้ายก่อนเอาเอดีให้หมดก่อน โยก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 มาลงขวาลงขวาไอซีโอลงขวาทับแกะให้หมด
ดิสไลสัตว์
ลงขวาเลยลงขวาลงขวา ไอ้บอยกูโดนดิสบอยช่วยกูด้วย
โอ้ย โดนตัดเหี้ยโดนตัด
แกะจะหมดแล้วเร็วเร็วลงมา
จะหมดแล้ว
User entered your channel.
วัดทรงเลยครับ
เฮ้ยใครก็ได้ว้าไปทีดิ
ว้าวให้
โดนต่อย
ว้าวเข้า
จะวับไวต้าให้หน่อยครับ
ใครอยู่ข้างในบอกเลย
ลงขวาเข้ามาขวา
เข้าขวาเอ็กซ์คลูซีฟทับขวา
Channel.
หน้าบ้านก่อนไป
เติมเติมเติม
ว้าวไปเอาหน้าบ้านก่อน
ลงขวาล่างทับแกะอย่างเดียวเลยนะ
สายเอดี
User joined your channel.
เอาแกะเอาแกะ
วีการเอดีไปด้วยอย่าให้มันออกมา